สวัสดีค่ะ จะย้ายไปอยู่กับสามีที่ญี่ปุ่นนะคะ เรากับแฟนเราเนี่ยไม่เจอกันประมาณ 1 ปี 2 เดือน เจอกันครั้งสุดท้ายก็คือกุมภาปี 2020 ค่ะ จริงๆเนี่ยโคโรนามันมีประมาณมกรา2020 ใช่ไหมคะ กุมภา2020 เนี่ยเรายังบินไปญี่ปุ่นอยู่นะคะจำได้ว่าใส่แมสแล้ว แต่ตอนนั้นยังไม่ปิดประเทศ เราก็เลยยังบินไปได้ค่ะ ตั้งแต่ตอนนั้นกุมภา2020 ถึงตอนนี้เรามีกำหนดบินวันที่ 3 พฤษภานะคะ ก็ประมาณ 1 ปี 2 เดือนที่แบบไม่ได้เจอกัน ช่วงที่เราไม่เจอกับแฟนเราก็ติดต่อกันตลอดนะคะ ทั้งไลน์โทรไลน์วิดีโอคอลทุกวันนะคะ ไม่ได้ห่างกันเลย ทุกอย่างยังเหมือนเดิม ตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกันจนถึงทุกวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่างนะคะ มันจะมีคำพูดที่ว่ารักแท้แพ้ใกล้ชิด หรือว่ารักแท้แพ้ระยะทางอะไรแบบนี้นะคะ แต่สำหรับเราอะเราคิดว่าถ้ามันเป็นรักแท้อะมันจะไม่แพ้อะไรเลยค่ะ ครั้งสุดท้ายที่เราเจอกับแฟนอะเราอะยังเป็นแฟนกันอยู่ สถานะยังเป็นแฟนกันอยู่ แต่จะเจอกันอีกทีรอบนี้ก็คือเป็นสามีภรรยากันแล้วนะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ จดทะเบียนสมรสข้ามประเทศได้ด้วยหรอ แบบตัวเราไม่ไปแล้วเราจดทะเบียนสมรสได้ด้วยหรอ คือที่ญี่ปุ่นกับที่ไทยไม่เหมือนกันนะคะ ที่ไทยเนี่ยจดทะเบียนสมรสหรือจดทะเบียนหย่าก็ต้องไปด้วยกันพร้อมกัน2คนใช่ไหมคะ แต่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยคือทั้งจดทะเบียนสมรสแล้วก็จดทะเบียนหย่าสามารถไปยื่นเรื่องคนเดียวได้ค่ะ เราก็แค่เซ็นแล้วก็ทำเรื่องไปนะคะ เราก็ไม่รู้ process แบบลึกๆนะคะ เราอะรู้แค่คร่าวๆ เพราะว่าเราอะจ้างบริษัทช่วยทำเอกสารค่ะ แต่บริษัทก็คือถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะคะ เราก็ทำตามขั้นตอนทุกอย่าง บริษัทเนี่ยเป็นตัวกลางที่ช่วยเราทำเรื่องเอกสาร วิ่งเรื่องเอกสาร แปลเอกสารค่ะ มันก็จะทำให้เร็วขึ้น แล้วก็ถ้าเราทำเอกสารเองเนี่ย ก็อาจจะติดนู่นติดนี่ บริษัทก็เป็นทุกอย่างให้เราแล้วนะคะ เราแค่จ่ายตังค์อย่างเดียว แล้วก็ให้ข้อมูลหรือว่าให้เอกสารที่เขาต้องการนะคะ ถามว่าบริษัทช่วยเราทำเอกสารอะไรบ้าง ขั้นตอนยังไงบ้าง เราไม่สามารถบอกได้ลึกๆขนาดนั้นนะ เพราะว่าตัวเราเองก็ไม่ได้รู้ลึกว่าต้องใช้เอกสารอันนี้แปลเป็นภาษานี้ตรงนี้ตรงนี้อะไรแบบนี้นะคะ แต่เราจะบอกได้แค่คร่าวๆ 1. ทำเรื่องจดทะเบียนสมรสค่ะ คืออย่างนี้นะคะ ตอนที่เราจดทะเบียนสมรสกับแฟนเราเนี่ย ชื่อของเราจะไปอยู่ในทะเบียนบ้านของแฟน แต่ยังเป็นนามสกุลไทยของเราอยู่นะคะ ก็คือนามสกุลเก่า คือเราต้องทำเรื่องเปลี่ยนนามสกุลนะคะ และ 3 คือทำเรื่องเปลี่ยนนามสกุลในทะเบียนบ้านแฟนนะคะ ทะเบียนบ้านครอบครัวแฟนค่ะ 4 คือขอใบพำนัก 5 ขอวีซ่าค่ะ จริงๆวีซ่าญี่ปุ่นเนี่ยขอ 5 วันทำการก็ได้แล้วนะคะ แต่ตอนนี้เป็นสถานการณ์โคโรนาไวรัสค่ะ เราได้ประมาณ 2 อาทิตย์ค่ะ ส่วนใบพำนักเราได้ประมาณ 1 เดือนค่ะ ใบพำนักเนี่ยอันนี้แล้วแต่คนแล้วก็แล้วแต่เขตนะคะ ของเราเนี่ยไปยื่นที่โยโกฮาม่าค่ะ ใช้เวลา 1 เดือน จะบอกว่าตอนนี้เราโชคดีมากนะคะ ที่สามารถจะบินไปญี่ปุ่นได้ เพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงสถานการณ์โคโรนาไวรัสนะคะ วีซ่าใหม่ระงับหมดเลยค่ะ แต่ของเราเนี่ยเป็นวีซ่าติดตามคู่สมรสนะคะ ก็เป็นกรณีพิเศษค่ะ ตอนนี้เราได้วีซ่ามาแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปหลังจากได้วีซ่ามาแล้วก็คือ 1 จอง flight บินนะคะ 2 ตรวจโควิดก่อน flight บิน 72 ชั่วโมงก่อนไปนะคะ ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะใช้ฟอร์มนี้นะคะ ให้ดูแบบผ่านๆนะคะ ในการรับรองผลโควิดของเรานะคะ 3 พอไปถึงสนามบินที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะมีการตรวจโควิดอีกรอบหนึ่งตรวจน้ำลายนะคะ ถ้าเราผลเป็นลบณตอนที่เราอยู่สนามบินที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็สามารถออกไปข้างนอกได้ค่ะ 4 คือทำไซริวการ์ดค่ะ ก็คือเป็นบัตรคนต่างด้าวนะคะทำที่สนามบินตอนที่เราไปถึงเลยค่ะ แล้วก็พอถึงญี่ปุ่นแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปทำจูมินเฮียวด้วยนะคะ ปกติแล้วอะต้องทำภายใน 14 วันหลังจากที่ไปถึงญี่ปุ่น แต่เราเนี่ยต้องไปกักตัว 14 วัน ฉะนั้นจะให้สามีเป็นคนทำเรื่องจูมินเฮียวให้ค่ะ ของเรากักตัวที่บ้านนะคะ คือที่ญี่ปุ่นเนี่ยถ้ามีคนมารับที่สนามบินสามารถทำเรื่องไปกักตัวที่บ้านได้ค่ะ 14 วัน แต่เขาก็จะมีแอปตามตัวเรานะคะ หลายแอปอยู่ ถามว่าตื่นเต้นไหมที่จะไป คือเราตื่นเต้นจนมันไม่ตื่นเต้นแล้วอะค่ะ แต่เราอะรู้สึกว่าเรากลัวโควิดมากกว่า ทั้งหมด 27 กิโล รวมเป็นเงิน 4,430 บาท
携帯電話などの電波を発する状態にある機器はご使用になりません。
Electronic devices emitting radio waves cannot be used on board.
電波を発しない設定に切り替えていた。
人少ないね。このมาก
กลับบ้านเย้ ฉลาดมาก รถฉลาดมากเลย ดูเลี้ยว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  เก่งมาก เก่งมากกว่าคนอ่ะ
มากกว่านานา
อุ๊ย ตื่นเต้นไหมนานาเห็นครั้งแรก เออไม่ตื่นเต้นเลย อันนี้ นานาจะได้อันนี้ใช่ไหม จำได้ในรูปถ่าย
ビデオ、お年玉
โอเคเนี่ย
お金じゃないお年玉。クッキーモンスターですか。
ชอบใช่ไหม
ใช่ไหม
แต่ว่าชอนชอบสีแดง
クッキーモンスターも可愛い。将来な。
อะไร
チェックを。ありがとうございます。Thank you for waiting. ด้วยนะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ